ณ บ้านหลังหนึ่งในชนบท มีวัวพี่น้องสองตัว ชื่อว่าแดงใหญ่กับแดงเล็ก ทั้งคู่รับใช้เจ้าของบ้านมานาน ไม่ว่าจะไถนา ลากเกวียน หรือช่วยงานในไร่ ต่างก็ขยันขันแข็งไม่เคยบ่น
วันนี้ลากเกวียนไปตั้งสามรอบแน่ะพี่ เหนื่อยจนขาแทบพับแล้วนะ
สู้ๆ น้องเอ๋ย งานแบบนี้เราทำมานานแล้วนะ ค่อยๆทำไป เดี๋ยวก็หมดวัน
ข้างคอกวัวมีหมูตัวหนึ่งได้รับการเลี้ยงดูอย่างดี กินข้าวยาคู ข้าวสวยทุกวัน ไม่ต้องทำงาน วันๆกินกินนอนนอน ร่างกายอ้วนพี ผิวพรรณผ่องใสจนวัวน้อยแอบอิจฉา
อื้อหืมอร่อยสุดสุด ชีวิตดี๊ดี ไม่ต้องทำอะไรเลย
แดงเล็กเอ่ยกับแดงใหญ่อย่างไม่พอใจว่า
พี่ดูสิ เราทำงานหนักแทบตาย แต่ได้กินแค่หญ้ากับแกลบ ส่วนหมูนั่นแค่กินกับนอน กลับได้กินข้าวดี ๆ ทุกวัน มันยุติธรรมตรงไหนกันนะ
เจ้าน้องเอ๋ย อย่าอิจฉามันเลย อีกไม่กี่วัน จะมีงานแต่งลูกสาวเจ้าของบ้าน หมูนั่นเลี้ยงไว้เพื่อเป็นอาหารในงาน หากเรากินอยู่เรียบง่าย เราจะอยู่ได้ยืนยาวกว่า
เมื่อวันงานมาถึง หมูที่เคยอ้วนพีก็ถูกนำไปเชือด กลายเป็นอาหารให้แขกในงาน รอยยิ้มของผู้คนบนโต๊ะอาหาร สะท้อนภาพของการสิ้นสุดชีวิตของหมูที่เคยสุขสบายแต่ชั่วครู่
พี่ หมู หมูโดนเชือดแล้ว
เห็นหรือยังน้องเอ๋ย ข้าวสวยกับยาคูที่เจ้าหมูเคยได้กิน ก็แลกมาด้วยชีวิตของมันในวันนี้
เมื่อเห็นชะตาของหมู แดงเล็กกล่าวด้วยแววตาเปี่ยมสติว่า
พี่แดงใหญ่ ข้ารู้แล้วว่าหญ้า ฟาง และแกลบ คือของวิเศษสำหรับชีวิตเรา เราไม่ต้องการข้าวสวยหรือยาคูอีกต่อไป
นั่นแหละน้องเอ๋ย อยู่แบบพอดีพอดี กินง่าย แค่นี้เราก็สุขและอยู่ได้นาน
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ากินอยู่แต่พอดี อายุยืนยาว